นี่คือที่หลบภัยที่ปลอดภัยที่สุดในโลก เพราะมันซ่อนอยู่ลึกลงไปใต้ดินหลายเมตร พื้นที่ภายในไม่เพียงแต่กว้างขวางมาก แต่ยังมีเตาผิงขนาดใหญ่มากที่ให้ความอบอุ่นอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าข้างนอกจะมีฝูงหมูป่า ก็ไม่สามารถคุกคามชีวิตของชายคนนี้ได้ หลังจากต่อสู้ดิ้นรนอยู่พักหนึ่ง ในที่สุดชายแบ็คแพ็คก็ถูกบริษัทไล่ออกอย่างน่าอนาถวันนี้อากาศดีมาก ถึงแม้จะรู้สึกเศร้าเขาก็ยังคงไปที่ป่าเพื่อผ่อนคลาย หลังจากเดินป่ามาสักพัก ถ้ำก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาจึงเดินเข้าไปสำรวจ เขาพบว่าถ้ำนั้นไม่ได้ลึกมาก และถ้าไม่รังเกียจก็สามารถใช้เป็นที่พักพิงได้ อย่างไรก็ตามก่อนที่จะย้ายเข้ามาอยู่จริงๆ ก็ยังจำเป็นต้องทำความสะอาดที่นี่สักหน่อย ในระหว่างการทำความสะอาดพื้น เขายังค้นพบท่อเซรามิก ซึ่งในภายหลังสามารถใช้เป็นปล่องควันได้ และเพื่อให้แน่ใจว่าจะอยู่อาศัยได้อย่างสะดวกสบาย รากไม้ที่ห้อยลงมานี้ก็จำเป็นต้องตัดออก ไม่เช่นนั้นตอนนอนกลางคืน รู้สึกแย่มากถ้าโดนรากไม้มาโดนหน้า หลังจากเสร็จงานนี้แล้ว แบ็คแพคเกอร์ก็พบหินก้อนใหญ่อยู่หน้าประตู ตอนนี้มันไม่มีประโยชน์อะไรเลย แถมยังเกะกะอีก หลังจากเคลียร์มันออกไปแล้ว แบ็คแพคเกอร์ก็ใช้พลั่วขุดทางเดินเล็กๆให้เรียบ เพื่อความสะดวกในการเข้าออกในภายหลัง หลังจากนั้นเขาขุดดินด้านในเพื่อขยายพื้นที่ด้านในออกไป นอกจากนี้เขายังขุดเป็นพื้นราบสำหรับทำโต๊ะ ซึ่งในภายหลังเขาจะใช้เป็นที่นอน โชคดีที่ดินค่อนข้างแข็ง ประกอบกับมีรากไม้ช่วยยึดดิน เขาจึงไม่ต้องกังวลเรื่องโพรงถล่ม หลังจากเสร็จแล้วเขาไปยังสถานที่ที่ไม่ไกลจากบ้าน รวบรวมวัสดุที่จำเป็นบางอย่างสำหรับการก่อสร้าง เขาตั้งใจจะทำเตียงก่อน เพื่อให้แน่ใจว่าจะได้นอนหลับอย่างมีคุณภาพในตอนกลางคืน ใช้ขวานรบแห่งความมืดเหลาปลายไม้ให้แหลม จากนั้นตอกลงไปในดินเพื่อทำเป็นขาเตียง ทำอีกด้านของเตียงในลักษณะเดียวกัน จากนั้นวางท่อนไม้ยาวด้านบนเพื่อทำเป็นโครงเตียง สุดท้ายเพียงแค่ปูไม้กระดานสั้นๆด้านบน เสร็จแล้วครับกับเตียงเดี่ยวแสนสบาย เมื่อพิจารณาว่าหมูป่ามักจะปรากฏตัวเป็นฝูงอยู่ใกล้ๆ และเพื่อความปลอดภัยของผม ประตูที่สามารถป้องกันอันตรายได้ จึงเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ การสร้างประตูไม่ใช่เรื่องยาก แค่ต้องมั่นใจว่าประตูแข็งแรง ผมจัดการกับเสาไม้อีกหลายอัน ตอกแต่ละอันเข้าไปในตำแหน่งทางเข้าของที่พักอาศัย เพื่อป้องกันไม่ให้ทรายและดินไหลเข้ามาทางประตู หลังจากนั้นตอกเสาไม้ยาวลงไปที่ด้านข้างของคานประตูทั้งสองด้าน และมัดให้แน่นด้วยลวด แบบนี้เราก็ได้โครงประตูของที่พักพิงแล้ว ส่วนของตัวโครงสร้างหลักก็ทำในลักษณะเดียวกัน ขั้นตอนนี้ก็ง่ายมาก และยังมีลวดและคีมช่วย ดังนั้นการสร้างจึงง่ายมาก สิ่งที่น่าพูดถึงคือ เขาได้วางไม้ค้ำไว้ด้านหลังประตูเป็นรูปตัว วี ซึ่งจะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของประตูได้อย่างมาก และขนาดของการติดตั้งก็พอดีมาก หลังจากนั้นก็แค่ใช้ท่อนไม้สั้นๆมาอุดช่องว่างรอบๆกรอบประตู เมื่อเสร็จแล้วเขาก็เอาใบไม้แห้งมาโรยไว้บนประตู แบบนี้ความสามารถในการพรางตัวของที่พักอาศัยก็เพิ่มขึ้นมาก เขายังเอาตะไคร่น้ำมาปิดไว้ตรงข้างๆประตูทางเข้าอีกด้วย มั่นใจได้ว่าเดินเข้าเดินออกก็ไม่มีใครเห็น สุดท้ายใช้มอสที่เหลืออุดช่องว่างตามประตู เพื่อป้องกันลมหนาวพัดเข้ามาตอนกลางคืนปลุกผมให้ตื่น แค่ตอนที่ปิดประตู ข้างในที่พักพิงนี่มืดสนิทเลยล่ะ ฉะนั้นผมเลยใช้พลั่วขุดช่องบนผนังด้านข้าง ตั้งใจจะทำเตาผิงในที่พักพิง แบบนี้พอจุดเตาผิงก็จะมีแสงสว่างในห้องมืดๆได้บ้าง หลังจากสร้างเตาผิงเสร็จแล้ว แบ็คแพคเกอร์ก็ใช้เลื่อยมือตัดไม้ birch บางท่อน จากนั้นก็ใช้ขวานด้ามดำผ่าไม้แต่ละท่อนออกเป็นสองซี่ หลังจากนั้นเขาก็สามารถนำไม้ไปวางเรียงในร่องที่ขุดไว้ได้ เท่านี้ก็ได้โต๊ะอาหารแล้ว เนื่องจากเตาผิงยังไม่มีปล่องควัน แบ็คแพคเกอร์จึงเหลาปลายไม้ให้แหลม แล้วตอกลงไปบนยอดเตาผิงเพื่อทำเครื่องหมาย จากนั้นใช้ท่อนไม้ที่หนากว่าเจาะลงไปในตำแหน่งที่ทำเครื่องหมายไว้ โชคดีที่ตะวันแบ็คแพคเจอตำแหน่งที่ถูกต้อง สุดท้ายแค่ใส่ท่อเซรามิกที่เจอตอนแรกเข้าไปก็เสร็จ ตอนนี้ที่พักอาศัยก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว ตะวันแบ็คแพคก็รีบก่อไฟในเตาผิงทันที ควบคู่ไปกับเปลวไฟที่ลุกโชนในเตาผิง ควันลอยขึ้น ก็ทำให้บ้านหลังใหม่ของตะวันแบ็คแพคอบอุ่นขึ้นมีชีวิตชีวามากขึ้น ฟ้าเริ่มมืดโดยไม่รู้ตัว แบ็คแพคเกอร์ปิดที่พักของเขา หลบอยู่ในบ้านหลังเล็กอบอุ่นของเขา เตรียมอาหารเย็นให้ตัวเองหลังจากวันที่วุ่นวาย เขาโรยเกลือลงบนเนื้อชั้นดี จากนั้นเขาห่อเนื้อแต่ละชิ้นด้วยกระดาษฟอยล์ วิธีการปรุงอาหารแบบนี้ไม่เพียงแต่ช่วยป้องกันไม่ให้เนื้อไหม้ แต่ยังช่วยรักษาสารอาหารของเนื้อไว้ได้อีกด้วย นอกจากนี้ผมยังย่างเห็ดหนึ่งไม้ เพื่อให้ได้สารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายในแต่ละวัน การรออาหารสุกนั้นใช้เวลานานมาก แต่โชคดีที่ผมสามารถหลบอยู่ในบ้านหลังเล็กๆที่ปลอดภัยของผมได้ ทำให้เวลาผ่านไปโดยไม่ยากลำบาก หลังจากอาหารสุกแล้ว ในที่สุดผมก็สามารถเพลิดเพลินกับอาหารเย็นที่ทำขึ้นเพื่อตัวเอง ถึงแม้ว่าอาหารจะไม่ได้หรูหราอะไรมากนัก แต่สำหรับแบ็คแพคเกอร์ที่หิวมาทั้งวัน แค่นี้ก็อิ่มเอมใจแล้ว เพราะความสุขที่แท้จริงคือการรู้จักพอ หลังจากที่แบ็คแพคเกอร์กินอิ่มหนำสำราญแล้วความง่วงก็เข้าครอบงำ ในที่สุดเขาก็ได้ปลดปล่อยความเหนื่อยล้าตลอดทั้งวัน และเข้าสู่ห้วงนิทราอย่างมีความสุข